ขอให้ทุกท่านโชคดีไปครับผมในรอบในคู่ที่2นี้นะครับผมลุยครับ
คุณกิตเป็นแท้งแท้คุณเดอะดาร์กเป็นคีปเลี้ยว
แล้วคุณเดอะดาร์กพีแบนเป็นเวโรนิก้าเลยนะทีมคลิปไม่ค่อยชอบนะครับผมแล้วก็คุณกิตแบนพีแบนแมสไปเลย นะครับก็เป็นตัวเก่งเหมือนกันแรงสุดใจเหมือนกันนะครับผมสำหรับแมสคุณเดอะดาร์ก เปิดพิงมาเป็นพรูมก่อนเลยแล้วกัน นะฮะ
เหมือนเขาอยู่กิลด์เดียวกันเขาน่าจะรู้ทางกันหน่อยไหม
ใช่ครับผมน่าจะ feel คล้ายๆกันกับคู่เมื่อกี้นะ
เพราะว่าต่างคนต่างแบนตัวที่แบบไม่ได้อยากเจอแล้วก็มาขัดขวาง combo ตัวเองเนอะ
ใช่ครับผมแล้วก็มาเป็นโอ้โห ดับมาตรฐานนะฟูชิวเทแมทนี่คู่กันคือโคตรอันตรายนะครับ
อือหือ ยังไงดีครับนี่ดาร์ฟภูมิมาก่อนนี่จริงๆมันเลี้ยวได้ทั้งแทงได้ทั้ง ซีซีหรือคีปได้หมดนะ
ใช่ครับผมโอ้เรามีโอปาเลยครับผมนะ ค่อยๆดับแก้ไปทีละตัวก็คือแก้ในส่วนของเทียแมทได้ด้วยแล้วก็ ล็อกกลางมาเจอเทียแมทเลยนะครับผมนะต้องดูว่าน่าจะมีแบบคอมลับหรือเปล่าที่จะสู้เทียแมทได้
โอ้โห คือโคคาดินี่เวลาล็อกกลางนี่มันมีข้อเสียเลยนะเพราะว่าเหมือนว่าต้องแบนเทียแมทใช่ไหมแต่ทีนี้มันมีสิทธิ์เจอไวเปอร์เจอพวกบรอนอะไรอย่างนี้อีกนะ
ใช่ครับผม ทั้งบอลทั้งไวเปอร์เหนื่อยอยู่อ่ะครับผม
แต่ ครับแต่ผมว่าทรงนี้เขา keep แล้วไหม คุณโซ่
น่าจะต้องไปสุดแล้วครับไม่ไหวแล้ว
แล้วของคุณกิตนะล็อกกลางมาเป็น เหลียงหลูกิกะไบต์นะ
โอ้แล้วลิลิตเองก็สู้โคคาดี้ได้ดีด้วยนะครับผม
อืม
ถ้าไม่มีล้างนะฮะ
คือเหมือนจะแพ้ทางนะแพ้ท่าแต่จริงๆมันสู้ได้ดีเลยนะครับ
ใช่ครับคือหลักๆโคคาดี้จะค่อนข้างแพ้ skill หมู่ค่อนข้างเยอะแพ้ธาตุน้ำค่อนข้างเยอะนะฮะ
ครับโอ้โหแล้ว เป็น combo ในฝันที่แทงไม่ชอบปะ
โอ้โห
อือหือ
ทั้ง ปืนมืดแล้วก็ภูมินะลบ buff 2ตัวตามด้วยซีซี โอ้แบนยากจัดนะครับผม
เอาละครับแต่ว่าคุณกิตเขาก็เลือก กิกะไบต์เหลียงหลูมาแล้วเนาะตรงกลางอาจจะมีขั้นได้อยู่นะถ้าเกิดว่าเรียง turn มาไม่ดีนะ
ตัวสุดท้ายนี้อาจจะต้องเลือกเพื่อ force ban ครับผม
อายะไหมโอ้ยโฮเดน
ไม่นะเพิ่ม damage มาเลยครับ
เพิ่ม damage ไปเลยเหรอ อันนี้น่าจะโดนแบนเทียแมทอยู่แล้วนะ
ใช่ครับผม
อือหือ
แต่ทีมบนนี้นะบอยว่าไงครับแบนใครก็เหนื่อย
โอ้คันสมองเลยว่ะเนี่ย ก็น่าจะไม่มีโอก็นาฮออ่ะผมว่านะ
หรือ จะปืนมืด
หรือภูมิไปเลยไม่อยากโดนแทรกเหรอ
แบนปืนมืดไปครับผม
ปืนนะโอ้โหแต่ว่าผมว่าแบนอะไรก็ยากว่ะ
ลากมาค่อนข้างเข้มเลยนะคุณเดอะดักนะครับ
อ่ะ เดี๋ยวดูวันว่ากิกะไบต์จะแทรกตอนไหนนะแล้วก็แทรกได้ถูกจังหวะหรือเปล่านะครับ
ใช่ครับผม โอ้โหแล้วต่อต้านอากาศยานไป3ตัวฮะดูดเกียร์ได้ตัวเดียว
อย่างนี้จะไม่แทรกนะ
น่าจะแทรกไม่ทันครับใช่ครับผม
คุณโซ่ ใช่เพราะว่าเดี๋ยวนาฮอจะได้ออกก่อนครับแต่ประเด็นคือ
คือ
นาฮอเราทำหน้าที่ได้ดีหรือเปล่า
เอา โอ้โหแล้วตัวซ้ายลบไม่ออกเหมือนเดิม คนเล่นซีซีน่าจะเข้าใจกันดีแล้วแช่มาติด3ตัว แล้วโอ้โหเปิดกรอบแบบนี้ครับผมคอคดี้
อืม แล้วยังไง เราแห่ไป
แห่ไปโอ้โหเกือบปิ้น
โอ้โห โฮเดนตายแล้วน่ะ
เหลือ1เปอร์ฮะ โอ้แล้วกิ๊กโคบังไคเด้งขึ้นมาแบบนี้ โอ้โหแต่ว่า กด2เพื่อห้ามฮิวครับ ห้ามฮิวติดไหม
โอ้โห ทำไมลิลิตมันไม่โดนอะไรเลยวะคุณโซ่
ติดด้วยฮะ ลิลิท
โอ้โหแล้ว
โอ้โห เข้าแอมเบอร์ไปเลย
สองไปเลยนะ
โอ้โหบึ้ม
โอ้โหเข้มจัด
เรียบร้อยครับผม
เข้มจัด
เยี่ยมจริงครับผม <laughs> ไม่ได้ทำอะไรเลยฮะ โอ้โหเกมแรกตกเป็นของคุณเดอะดาร์คครับผมนะขึ้นนำไปก่อน 1-0 ในจังหวะนี้ฮะของคุณเดอะดาร์คนี่ก็แบนเป็นเทียแมทไปเลยนะไม่อยากเจออยู่แล้วนะครับผม แล้วก็แบนของคุณกิตแบนเป็น มิโอไปนะครับเพื่อกันแบบตัดตัวห้ามฮิวไปด้วยนะฮะ แล้วก็ขอ first pick มาเป็นภูมิเลย ครับ โอ้ยแล้วเป็นเฟย่ามาเลยครับผมนะพร้อมที่จะโถมสุดใจเพราะว่าแมสหลุดมาแล้วดินะครับผม
อือหื อ โอ้โหแล้วแม้หลุดมาอย่างนี้ จะตัดไหมหรือว่าจะดาบสู้แมสนะผมโหผมว่ายากอยู่นะ
โอ้ถ้าปล่อยแมสมา
เพราะตรงนี้ไม่มีเทียแมทนะไม่มีเทียแมทด้วยถ้าเกิดเจอแมสนี่ ผมบอกเลยว่าตายทุกคน
เต็มข้อครับผมนะแมสบิยอนตินมาแน่นอน เราเป็นฟู่ฉิวมาฮะ
น่าจะโฮเดนไหมตรงกลาง
โอเดนลาหู ต้องตัวที่ยืนได้นะครับ
อือหือเป็นเวโร
เวโรนิก้า กดอย่างเร็วเลย
โอ้โห คือมันล็อกอยู่แล้วนะคลิปของคุณเดอะดาร์กเนี่ย โอ้โหแล้วเป็นโฮเดนนะ มันจะมีอะไรต้านแมสไซอาได้ครับตรงนี้คุณโซ่จากคลิปแท้ของคุณ
ต้องให้เขาปาดแค่ทีเดียวแล้วต้องยืนไหวเท่านั้นนะ
น่าจะมีแค่นั้นนะแล้วเอา damage มาสู้เลยนะ อันนี้คือเขาค่อนข้างมั่นใจเลยเนี่ยว่าจะไหวนะแต่ถ้า
น่าจะยืนได้ใช่ครับ
ตรงนี้ฝูชิวน่าจะโดนโอ้โหแล้วบีโอตินดาฟสุดท้าย strong มาก
น่าจะเป็นฟอร์สแบนไปเลยนะไม่งั้นโดนปาด2ที ครับ
อือหือ แต่ถ้าเกิดว่าไปเจอปืนเลเวแล้วก็เฟย่าเลเวด้วยเนี่ย ผมว่าไม่รอดนะ
ไม่น่ายืนไหวครับ ผมสุดใจ
อือฮึ
โอ้แต่ก็
เพราะว่าเฟย่าหรือปืนเนี่ยออกก่อนแน่นอน แล้วทีนี้ทางเวโรนิก้าจะออกขึ้นมาแทรกใช่ไหมแต่ประเด็นคือเขาดูดเขาก็ไม่ได้ดูดแบบพวก อมตะอะไรไปอยู่แล้วแล้วเขามีปืนออกต่ออีก นะครับอย่างนี้เหนื่อยนะ
อันนี้แบนปืนไปครับอันนี้ดึงแมสมาเสร็จปุ๊บ
อ๋อแบนปืนไปนะ โอ้โห
โอ้ได้โหน่าจะได้ปาด2รอบอยู่ดีนะเพราะว่าถ้าเกิดเฟย่ากด2ก็ได้เล่นนะฮะ
ใช่ไม่น่าจะโดนแซงปะไม่น่าจะโดนแทรกขึ้นมาปะ
ไม่น่าจะโดนครับแต่ว่าโอ้โหโฮเดนปิ่มจัด สงสัยน่าจะ
นี่ครับ
ตรงนี้ลงไปเลยไหมหรือว่าเอาชัวร์
ผมว่าชัวร์ปะ
เอาชัวร์ครับผม
เอาชัวร์นะ เอาชัวร์นะแล้วก็ดึงแมสมาปาดอีกคือตายหมด
ดึงแมสมา
ไม่เหลือ
ยืนไม่ไหวครับเหลือแอมเบอร์ตัวเดียวฮะ
โอ้โห มอบไหม
1 1v4 ไหวไหมโฮเดนตัวนี้นะครับผม
1v4 นะ
โอ้โหคุณกิต
โอ้โหแล้วเขาเดี๋ยวเขา สามแล้วก็ดึงได้อีกนะเขายังดึงได้อีกนะครับ
ดึงแมสมาปาด
คือตรงนี้จะโดนวนมันจะโดนแมสวน turn ขึ้นมาอีกรอบนึงนะครับเพราะว่าเขามีเฟย่านะครับ นั่นแหละครับ
โอ้โห
โอ้โหไม่ buff คี damage ด้วยนะ
ยังไงก็ตายอยู่แล้วครับตรงนี้
เออ
ปึ๊บปึ๊บ โอ้โห คุณกิต
เรียบร้อยครับ
ไม่ได้ทำอะไรเลยครับผม2เกมโอ้โห สุดใจครับผม ก็ยินดีด้วยสำหรับคุณเดอะดาร์กนะครับผ่านเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับผม